ายคุณ ประกาศราชพริกคุณลุงโจ้เป็นกันเองมากเมื่อคืนตอนถ่ายรูปโอ้โหเหรอครับ บางทีอ่ะท่านที่มาถ่ายรูปมาแนะนำตัวเองบ้างนะว่าใน TikTok เนี่ยชื่ออะไร วันนี้สามน้องไงอยู่กับสามน้องไง น่าจะได้ไปนะฝากระบบติงนังด้วยนะ เนี่ยลุงมาเช็คระบบนะ อ่ารูปคู่กับโนออนมันแน่นอนโนออนมันน่ารัก ลุงปักตะไคร้พายุมา อ้าวหายแล้วจ้า สวัสดีครับทุกคน มาแล้ว คุณพ่อหายแล้ว ใครที่คิดถึงอานึกนะครับ หายแล้วหายแล้ว อานึกหายแล้ว ครับพ่อนึกมาแล้ว สวัสดีคุณตุ๊กตาเจอกันนะเจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ลุงหล่อเกินไปเปล่า เกินไปเหรอ ว่าทำไง หยอกหยอกหยอกขอบคุณครับ พี่หน่อยสวัสดีครับ นี่นี่พี่หน่อยอีกท่านหนึ่งเนี่ยน่ารักเมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อคืนนะหันซ้ายเจอพี่หน่อย หันขวาเจอพี่หนึ่ง <laughs> ดีใจจังพ่อนึกหายแล้ววันนี้ที่อยุธยาครับ ลุงโจ้เป็นหนึ่งคนที่สำคัญในคณะเห็นแล้วโอ้ยลุงโจ้ก็เป็น แค่หนึ่งจิ๊กซอว์ ที่มันต่อให้ รูปรูปนี้สวยงาม เรามาปทุมจะไปขอถ่ายรูปครับผมยินดีลุงยินดีมากๆบอกลุงด้วยนะ ลุงประจำครับ โดนลุงโจ้ตกสองรอบแล้วนะ จริงเหรอ